สนุกสมการรอคอยสำหรับศึก ONE Fight Night สามสิบสี่ เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่สองสิงหาคมที่ผ่านมาณสนามมวยลุมพินีรามอินทราโดยผลปรากฏว่ารีเกียนเออร์เซลยังไร้เทียมทานสามารถรักษาเข็มขัด ONE มวยไทยรุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์เอาไว้ได้เป็นครั้งที่สาม ขณะที่นักชกไทยต่างพร้อมใจกันโชว์ผลงานสุดยอดเยี่ยมโดยเสือคิมสจโต้งปาจีนไล่ต้อนชนะคะแนนเอกฉันท์ซาเฟอร์ซายิกเปิดตัวระดับโลกสุดปังส่วนรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องคืนฟอร์มเก่งยัดแพ้แรกให้กับยูเซฟอักซุอิกในรอบหกปี คู่เอกของรายการรีเกียนเออร์เซลนักสู้ฝีมือฉกาจวัยสามสิบสองปีจากสุรินามขึ้นทำหน้าที่ป้องกันบัลลังก์ ONE มวยไทยรุ่นไลท์เวทครั้งที่สาม พบกับผู้ท้าชิงฟอร์มแรงอย่างจอร์จจาวิส วัยยี่สิบสี่ปีจากสหราชอาณาจักรโดยรีเกียนโชว์ความเก๋าอย่างเหนือชั้นโดยใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาทียี่สิบสี่วินาทีของยกแรกแจกอาวุธชุดใหญ่ปิดเกมน็อกจอร์จได้สำเร็จรักษาเข็มขัดของรุ่นนี้เอาไว้ได้พร้อมกับรับโบนัส ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทตามอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันกลับบ้านไป คู่รองของรายการรุ่งราวีศิษย์สองพี่น้องจอมศาสตร์แข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีจากอุบลราชธานีขนอาวุธมาครบเครื่องท้าแลกเดือดกับยูเซฟอักซุอิกคู่ชกพลังแกร่งวัย สามสิบ ปีตัวแทนเดนมาร์กโมร็อกโก โดยตลอดเกมการชกทั้งสามยกเป็นไปอย่างสนุกสูสีแต่รุ่งราวีมีจังหวะออกแข้งซ้ายดุดันและเข้าเป้าจะแจ้งกว่าทำให้ได้รับการชูมือเป็นฝ่ายชนะคะแนนเอกฉันท์หยุดฟอร์มแรงของยูเซฟลงได้แบบสวยงามด้านเสือคิมสจโต้งปาจีนกำปั้นจอมดุวัย ยี่สิบเก้า ปีจากจันทบุรีบูได้ใจแฟนมวยในการประเดิมผลงานบนเวที ONE ใหญ่เป็นครั้งแรกพบกับซาเฟอร์ซายิกคู่ชกสายแข็งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากตุรกีโดยเสือคิมหลังตกเป็นรองช่วงชกในยกแรกก็ตัดสินใจบุกฝ่าดงหมัดและแข้งของฝ่ายตรงข้ามพร้อมประเคนทั้งเข่าทั้งศอกขยี้บทวงในตลอดยกที่เหลือจนซาเฟอร์ออกอาการหมดแรงชัดเจนครบสามยกเสือคิมเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เปิดตัวบนเวทีระดับโลกได้อย่างสวยงามบวกสถิติชนะห้าไฟต์ต่อเนื่อง สำหรับศึกนี้มีนักกีฬาสองรายที่ทำผลงานเข้าตาบิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงจึงคว้ารางวัลคนละ ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเข้ากระเป๋าแบบสบายใจซึ่งได้แก่ริวโกทาเคอุชิและรีเกียนเออร์เซลรวมยอดทั้งสิ้นกว่า สามล้านสองแสน บาทในอีเวนต์เดียว